สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมนาฬิการ9เบญจมหามงคลสวยสมบูรณ์ไม่ผ่านใช้งาน ไม่เคยใช้นะครับ 6,500 บาทส่งฟรีสภาพสมบูรณ์ราคาตลาดตอนซื้อใหม่ๆหมื่นอัพนะครับซื้อมา 13,500 ลดครึ่งราคาไม่ได้ใส่เรามาดูกันครับ อยากดูภาพนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพได้เลยครับเพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้นะครับ อันนี้ผมขยายเอาใจคนดู YouTube ช่องผม นี่ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆแคปภาพขยายครับ นี่ เห็นรายละเอียดชัดนะครับเอาไปแคปขยายต่อได้นะครับ ครบ3วิแล้วผมจะเลื่อน แคปภาพขยายครับเพื่อนๆว้าว สวยงามมากๆเลยนะครับ แคปภาพขยายครับ โอเคครับผมช่องนี้เราจะรวบรวมแบงก์เก่าเหรียญเก่าหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกัก ไม่ว่าจะเป็นของเก่าของโบราณกดติดตามช่องนี้ได้เลยครับมีสิ่งที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นมากมายอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ